วันเกิดน้องกับแม่ทั้งทีต้องจัดจิ้มจุ่มยักษ์ให้เลยจานใหญ่มาก
เอาไว้นี่นะ โอ้
เอ๊ะเอาจานวางไหนเอ๊ะ
ทำอะไรไม่ถูกเลยเฮ้ยเฮ้ยหวายได้มิ
เอ้ยวางไหนอ่ะ มีที่วาง
เอ๊ะแบบพอเจอโทรศัพท์ปุ๊บเอ๊ะต่อยแม่เลยอ่ะ
เรื่องเราเยอะญี่ปุ่นโอ้โห
แล้วปีนี้แม่กี่ขวบแล้วคะดูไม่ถึงเลยนึกว่ายี่สิบกว่า
อาหารล้นโต๊ะเหมือนเดิมสั่งวู่วาม
แต่ว่ามสไตล์บ้านเราโคตรดีหอมเนยมาก
ที่สุดร้านนี้ควรมา Happy birthday
icebank Diary Vlog คลิปนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะมากินข้าววันเกิดแม่เอ๋แล้วก็น้องเอนะฮะวันนี้วันเกิดน้องกับแม่ทั้งทีต้องจัดจิ้มจุ่มยักษ์ให้เลย ตอนนี้อยู่ข้างหลังแล้วถึงโต๊ะกินเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวไปดูซิว่าวันนี้มีสมาชิกคนไหนบ้างนะฮะอ่าสมาชิกวันนี้มีใครบ้างฮะ
วันนี้อ่ะวันเกิดนาเอ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็เป็นวันเกิดคุณยายก็เลยมากินรวมกันวันนี้เลยแต่ขาดพี่กัปตันเป็นคนเดียว
อ่าแล้วพาน้องกินอะไรฮะ
เอ อ มากินจิ้มจุ่มแถวบ้านเลยจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาเธอ อันนี้มีในหัวนะเจ้าของวันเกิดคนที่หนึ่งเลยตัวพ่อเลยตัวพ่อ
ไหนหัวไหนหัว
แล้วก็สมาชิกฝั่งนี้ฮะป๊าป๊ากับมาม้า
ป๊าป๊ามามา อันนู้นน้องอะไรครับ
น้องอะไรครับนี่
น้องนะคุณ
เย่ด้วยโอ้ร้านจิ้มจุ่มร้านนี้นะ feel เขาจะเป็นเหมือนสวนอาหารใหญ่ๆเลยทุกคนจริงๆสาขานี้ที่พวกเรามากินคือสาขาลำลูกกานะครับแล้วก็สาขาใหญ่จริงๆเขาอยู่ที่บางใหญ่นะขนาดไม่ใช่สาขาใหญ่แต่ว่าพื้นที่คือใหญ่มากทุกคนพื้นที่ในร้านคือใหญ่มากเรามานั่งกันทั้งหมดสิบคนเนี่ยดูแบบร้านยังดูโล่งๆสบายๆไม่อึดอัดนะเขาขายอะไรบ้างแม่ร้านนี้
ใช่ ค่ะ ใหญ่จริงใหญ่ อ่า เขาขายจิ้มจุ่มนะเป็นจิ้มจุ่มหมู จิ้มจุ่มเนื้อนะคะ แล้วก็เนื้อเนี่ยเขาก็มีหลายแบบเลยเป็นเนื้อวัวออสเตรเลีย Black Angus อะไรของเขาเยอะแยะไปหมดเลยทุกคน
ขออีกที
ส้มตำก็มี
ขออาหารอีสานก็มีใช่ไหม
ใช่พี่มีอาหารอีสานมียำ
ยำมาม่า ยำแซลมอนด้วยอ่ะ
ผมดูไปคร่าวๆอยากกินอะไรบ้าง
อยากกินตำเมื่อวานเมื่อเช้าไงเห็นพี่แบงค์กินไอ้นี่ไง
เอออยากกินส้มตำกลับมาเนาะ
ส้มตำ
เจ้าของวันเกิดอยากกินอะไรฮะเท่าที่ดูคร่าวๆวันนี้
โอ้ย
โอ้เล็งเมนูไว้หลายอย่างแล้ว
คนเนี้ย
มีไข่เจียวไหมคะ
ร้านขายจิ้มจุ่ม
ปีกไก่ได้ไหมคะ
อ่ะเจ้าของวันเกิดคนอยากกินอะไรเท่าที่ส่องเมนูแล้ว
ไส้ย่างแต่เนื้อแองกัสคลุกฝุ่นเนี่ยน่ากินจังเลย
เนื้ออะไรนะ
เนื้อแองกัสคลุกฝุ่น
อ๋อ กัดจิ้มจุ่ม
สามชั้นสามชั้นทอดปลาก็น่ากินหิวไปหมดเลยวะ
แล้วพี่เอ๊ไม่อยากกินจิ้มจุ่มร้านเขาเหรอ
กินดิเห็นเดี๋ยวสั่งอยู่แล้ว
เขามีนี่ด้วยนะเนี่ย
ใช่แบงค์
โอ้โหแอลกอฮอล์แบบจัดเต็มมาก
บอมโซจู
อุ้ยอันนั้นน่ากินจังเลยอ่ะ
โซจูบอมในแก้วเป็นแบบผลไม้
มีง่ายไหม
มีเกียเกตไหม
เป็นผลไม้ไงกินด้วยกัน
กินคนเดียวน่าจะตาย เดี๋ยวรอดูสั่งก่อนว่าเมนูมีอะไรบ้างที่เราสั่งไปนะฮะวันไหน
เนี่ยเอาอันนี้ราชันทศกัณฐ์เก้าร้อยเนี่ย
จะได้กินได้เยอะๆหลายๆคนหน้าตาเมนูดูดิใหญ่มากทุกคนชื่อเมนูเขาจะตั้งเป็นแนวแบบรามเกียรติ์นิดนึงเยอะมากทุกคนของกินดูดีมากโอ้
เฮ้ยมีลอดช่องด้วยอ่ะ
ไปของหวานแล้วอะ น้ำซุปจิ้มจุ่มมีให้เลือกเยอะมากเลยทุกคน โอ้อันนี้น่ากินอ่ะชุดหมักหนุมานรวมกันมีทั้งหมูทั้งเนื้อเลยนะมีเนื้อน่องลายด้วยอ่ะเนื้อน่องลายโหดมาก
ร้านที่แบบนั่งริมๆเลยนะ
อันนี้ลูกชายกี่ขวบแล้วครับ
บอกแล้วบอกไป
เอาเผ็ดหนึ่ง
อ่า ปีนี้กี่กี่ขวบแล้วฮะ
สามสาม
สามสามขวบแล้ว
แต่นี่แกยังไม่
กูพูดเรื่องแก่กับพี่ได้ไหมแล้วปีนี้แม่กี่ขวบแล้วคะ ดูไม่ถึงเลยนึกว่ายี่สิบกว่า
ปีนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะ
สามสิบห้าขวบ
เดือนหน้าไงเดือนหน้าของโค้กโค้กเกิดเดือนกรกฎาจำได้
อายุเท่ากันไหมอายุเท่ากันไหม
เกดเท่าไหร่ เกดเท่าเอเกดสามสาม อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ แต่คนจะบอกเกดว่าหน้าอายุแปด
โอ้โห อ่ะเงียบเลย
อะไรนะ เมื่อกี้มันพูดอะไรหิวป่ะหิวป่ะ
ก้มหน้าไปเลย
จ้ะ
ขอขอสักมุกหน่อยก่อนกิน
อ่ะกดดันดิ
เล่าเรื่องเล่าเรื่องตลกให้ฟัง
เอาเอาเอาเรื่องนี้ดีกว่าที่เราไปญี่ปุ่นอ่ะเรื่องเราเยอะญี่ปุ่นโอ้โห
พี่ระวังเรื่อง อะไรอ่ะ
เล่าเรื่องตลก
อะไรคืออะไร
เยอะอะไรอะไรเบรก
อะไรอ่ะ คืออะไร
ไม่รู้แล้วลืม
เกิดมาดิเกิดมาดิ
ไม่ไม่ไม่หรอก
อะไร
ผมยังไม่รู้เลยเอาสักเรื่องดิ
ไม่บอกละ เลยเอเยอะกว่าเอเอหลับหลับอยู่แล้วตื่นมาตกใจหน้ามิ้ง
ยังไงนะเอ๊ตอนที่เราไปญี่ปุ่นคือเอ๊ทำอะไรเกิดอะไรขึ้นฝันว่าอะไรฝันว่าอะไร
ก็คือนอนอยู่ใช่ไหมแล้วก็เป็นเวลาตีสองตีสามก็ตกใจว่าร้องอะไรไม่รู้แบบร้องไห้อ่ะ แล้วหนูก็นอนเออร้องไห้เลยพี่แบงค์แล้วหนูก็เลยหันไปว่าแบบเป็นอะไรเขาบอกเขาฝัน
ร้องไห้กันเหรอ
แต่ว่ากัปตันอ่ะก็ได้ยินนะ แต่ว่าไม่รู้เป็นอะไรอ่ะคืออยู่ๆก็หลอนอ่ะ
เป็นไรเอ๊เป็นไรเกิด
วันนั้นกินไอ้นี่ไงไฮบอล
รู้
กินไฮบอลไฮบอลทำพิษเหรอ
รู้ไอ้นอนอยู่มาเฮ้ยเฮ้ยหมายได้มิง
ใช่ อย่างนี้เลยอ่ะ
ไอ้มิงก็ตกใจ
แล้วก็ร้องไห้อ่ะร้องไห้
คือหันไปเห็นหน้ามิงแล้วก็ผวาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตกใจ
อ้าว ทำไมอ่ะไม่แต่งหน้าเหรอหรือไง
ไม่ใช่ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเลยอ่ะแบบ
ฤทธิ์ของไฮบอลทุกคนหลายคนที่ไปญี่ปุ่นจะรู้จักอยู่แล้วนะไฮบอลอันนี้ป่ะ
กินแบบธรรมดาก็ได้เก้าเปอร์เซ็นต์ก็ได
ไฮ้ไฮบอลปึกเลยบอกให้แบบอยู่ถ้าแบบถ้าคนกินโรงแรมแล้วผมแนะนำเลยเก้าเปอร์เซ็นต์ป๋องยาวอยู่
ตายตายหลับตายเลย
หลับเนียนเลย
อ้าว จริงเหรอแล้วพออันนี้กินไฮบอลไม่มีเรื่องแบบเขาบ้างเหรอ
จริง ไม่มีเขาไม่มีอะไรเขาพร้อมที่จะนอนอย่างเดียวเลย
ของเรามีเรื่องเล่าไหม
ไม่มีว่ะ
มีเรื่องตลกตลกเล่าให้ฟังไหม
ไม่มีสไตล์เราอยู่แล้วครอบครัวเราเน้นลืมของที่ญี่ปุ่นที่ผ่านมาก็คือลืมของคือไปจะขึ้นรถไฟอยู่แล้วไอ้ลืมกล้องที่จะถ่ายตัวเนี้ยตัวที่เราถ่ายให้ทุกคนดูอยู่เนี่ยลืมไว้ที่บ้านต้องวิ่งกลับไปบ้านอีกเพราะว่ามันไกลมากแล้วนะเป็นวันที่ร้อนมาก
มา เออ
โหอยากจะบ้าแล้วแม่ก็ไปซื้อตั๋วรถไฟแล้วก็ไปยืนคุยกับเขาแล้วก็เอาโทรศัพท์วางไว้แล้วขึ้นไปกินข้าวกันอะไรกันก็หายอีกหาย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 โทรศัพท์หายเอ๊ะงุนงิดไม่แม่ไม่ดูแลโทรศัพท์วันนี้
โทรศัพท์หาย เอ๊ะแบบพอเจอโทรศัพท์ปุ๊บเอ๊ะต่อยแม่เลยอ่ะบอกว่าเนี่ยโกรธแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะทำอย่างงี้
อืมก่อนเขี้ยว
มันเที่ยว
ไม่หายเลยนะ
ไม่มีไม่หายไม่หาย
แม่เขาไม่เจอแล้วโทรศัพท์ด้วย
ไม่หายเคสอะเคสอะไม่หายเลยโทรศัพท์ไปแล้วพี่
แล้วมันทิ้งเคสไว้ทำไมวะ
เอาไว้ให้ไงไว้ดูต่างได้
เออของเราเนี่ย
ไม่แล้วหลังจากเหตุการณ์โทรศัพท์หายเสร็จปุ๊บแล้วมันมีอีกเรื่องต่อปะ
วันนั้นทั้งวันเหตุการณ์แรกคือไอ้ลืมกล้องเหตุการณ์ที่สองคือแม่ลืมโทรศัพท์
เออ เออ
แต่ว่าหาเจอ
เออ
อะไรอย่างหนึ่งคืออะไร
ไอ้ที่มันแบบแก้ไขไม่ได้อะที่มันเกิดเหตุการณ์ตอนสุดท้ายเลยที่ฉันบอกอะตอนจบของวันอะที่แบบว่ามันไม่ทันเพราะว่าเกิดจากการที่เธอไม่ได้เอากล้องมา
อ๋อเราออกไปนอกเมืองกันวันนั้นน่ะเราออกไปนอกเมืองกันวันที่เขาตามไปแหละเออมันจะไม่ช้าเราอาจจะไปอีกที่หนึ่ง
อ่า
ถ้าพี่ไอไม่ลืมกล้อง เท่านั้นเอง
ไม่เหตุการณ์มันก็เลยไล่ไล่มาว่าเออ
เวลามันก็จะถอยเองไง
ซึ่งใครยังไม่ได้ดูนะคลิปนี้อย่าลืมไปดูด้วยตรงนี้จ้ะจ๊ะ เออเอ๊ะ
ขึ้นแล้วเรื่องนี้
ขึ้นตรงนี้ละ ขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าอาหารหน้าตาเป็นไง
อาหารล้นโต๊ะเหมือนเดิมสั่งวู่วาม
ใส่วูวามสไตล์บ้านเรา
คือเมื่อกี้อะมันนั่งได้เว้ยโต๊ะเดียวเรานั่งได้แต่ที่เราบอกว่าขอสองโต๊ะอะเฮ้ยบ้านเราอะเป็นครอบครัวใหญ่เวลาสั่งอาหารอะทุกคนอยากกินเมนูใครเมนูมันเข้าใจป่ะเรา
นี่โกรธอะไรป่ะเนี่ยโกรธ
เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังว่าอาหารบ้านเราอะจะเยอะมากอย่างแบบไปไปบางที่เขาก็ไม่เข้าใจไงว่าทำไมมากันแค่นี้ทำไมแบบขอโต๊ะใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
บ้าเรามาตั้งแปดเก้าคน
เราสั่งอาหารเยอะกันจริงๆทุกคน
จะมานั่งโต๊ะเล็กก็นั่งไม่พอ
แล้วดูดิมีคนตัวเล็กๆอย่างไอซ์อย่างเงี้ยโค้อย่างเงี้ยเอ๊อย่างเงี้ยนั่งสามคนกลางอะไรได้อะ
มีน้ำจิ้มอะไรบ้างเอ๊
จิ้มเหมือนสุกี้ชาบูแล้วก็น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มน้ำแจ่วปะอร่อย
เป็นไงฮะ
จิ้มอร่อยเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดหวานหวาน
น้ำจิ้มของไส้ย่างอร่อยมาก
ไส้ย่างมีน้ำจิ้มแจ่วอีกนะอีกอีกแบบหนึ่งฮะ
อีกแบบหนึ่งเปรี้ยวแบบสุดๆ
แต่กินด้วยกันได้ไหม ไส้ย่างเป็นไงจ๊ะ
อร่อยมาก
อืมจิ้มแจ่วอร่อยว่ะใส่ต้องมาซ้ำแล้วร้านนี้
อร่อยมากเลยอ่ะกินกับจิ้มแจ่วนะแต่ตอนนี้อยากกินยำปลาดุกฟูใส่ถั่วด้วย
รสชาติเป็ดอร่อยดี
อืม
มะนาว
อร่อยมาก
มาฮะต่อกันฝั่งผมมีตำหน่อไม้ โหหน้าตาดีมากเลยนะใส่ปลาร้าด้วยหน่อไม้เป็นดุ้นเลย อืม
ตำมาม่าหมูยอ
ยังไม่ถึงเมนูหลักเลยนะทุกคนจะอิ่มแล้ว นี่ <laughs> แค่เมนูเครื่องเคียงทั้งหมดตอนนี้มาแบบสิบกว่าอย่างแล้ว เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะเอาจานวางไหนเอ๊ะ
ทำอะไรไม่ถูกเลย
ไอ้วางไหนอ่ะ มีที่วาง
จานใหญ่มาก
เอาไว้นี่นะโอ้
My God นี่ย่างอะไรจ๊ะ
ย่างเนื้อให้
เพราะว่าคนจะกินเราไม่จิ้มก่อนแต่ลืมไปว่าจิ้มไปแล้วเราแบบจิ้มแล้วนะ
นี่อะไรนี่อะไรเนื้ออะไร
เนื้อ โคตรดี
เมื่อกี้เกดก็ย่าง
ย่างอะไร
เกดก็ย่างหมูให้แต่หมูสามชั้นอยู่แล้วอันนี้คือน้ำจิ้ม เฮ้ยอร่อยมากเธอ
ละลายในปากนุ่มๆ
เหมือนแบบร่างกายพวกเราทุกคนแบบโหยหาของแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
ของแซ่บๆคือเขามีเป็นกระทะทองเหลืองนะฮะแล้วก็มีเตาจิ้มจุ่มคือเลือกได้แล้วก็จะมีอีกเตาหนึ่งเป็นเตาหมูกระทะมีสามอย่างเลือกได้แต่แนะนำว่ามาแบบพวกเราก็เนี่ยสั่งได้เลยสองอย่างนะฮะ
ใช่ของแซ่บๆ แต่มากันได้เที่ยวโคตรหนุกเลยนะช่วยกันกินช่วยกันเล่นน่ะ
เออ
ทำนู่นทำนี่กันไปอะไรอย่างเงี้ยเมามอย จริงเหรอช่วยเหรอ ให้เกดทำคนเดียว
เกตที่หิวแล้ว
ไม่เกดก็ไม่กินเนื้อนะแต่เกดทำให้นะ
เออดีแล้วเก่งเยี่ยม
เฮ้ย เอาขึ้นเลยปะ
เอาขึ้นเลย
เอาเอาใส่จานใคร
แต่จานพี่
พี่แบงค์ไงพี่แบงค์ไง
ขอหนึ่งชิ้น
อุ้ยดูดิ
โอ้ ควันฉุย
โอ้ย
มันยาก
จ้าบไหมครับ อันไหนจ้าบกว่ากับอันเมื่อกี้
นี่โหดกว่า
ขอชิมแบบเปล่าๆแบบไม่จิ้มได้ป่ะจะอร่อยป่ะโค้กไม่จิ้มอร่อยฮะ จัดไป พี่คันย่าย่างกระทะทองเหลือง อืมหอมเนยมากโหอร่อยมากส่วนร้านนี้ดี
หอยแครงลวกทุกคนน่ากินมากตัวขนาดกำลังดีนะคะไม่ใหญ่มาก
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วย
ที่สุดร้านนี้ควรมาคือไม่คิดด้วยนะไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเขาจะแบบอร่อยทุกเมนูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กินอะไรฮะ
แมงกะพรุนจ้านี่ชอบมากขอไปลวกก่อน
อันนี้พยายามกินจานเดียวกันให้หมดก่อนนะจานเดียวยังกินไม่หมดเลยอะสั่งมาสามจานแต่ไม่มีที่ตั้งบนโต๊ะ ได้เวลาชิมตอนนี้ผมจะเริ่มชิมแบบจริงจังแล้วหลังจากถ่ายคนอื่นมานานไม่ไหวแล้วต้องกินเองนะฮะนี่ดูดิหอยแครงดูดีมากจิ้มซีฟู้ดเขารสชาติเป็นไงแม่
อร่อยมาก แซ่บ
นี่นะฮะ หอยแครงดีมากเขาก็จะมีเมนูอื่นอีกนะคอหมูยงคอหมูย่างอะไรเงี้ยดูดิคน คอหมูย่างแบบดูดีมากจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วไปสวบ มาหน่อย
ตับควันฉุยมากเลยเธอ
กินเนื้อบนเตาดีกว่า
อร่อยมาก
เนื้อบนเตาฝีมือเกตย่างขโมยกินอย่างเดียวไม่ต้องย่าง
คือกินแบบไม่คุยกันอะ
อร่อยร้านนี้เยี่ยมบรรยากาศตอนนี้นะฮะในร้านคนกำลัง enjoy มากน้ำซุปอันนี้สั่งได้นะแต่ว่าต้องรอให้มันข้นหน่อยเพราะว่าแรกๆมันจะจืดนิดนึงแต่ว่ากลิ่น base มันดีแล้วน้ำซุป อืมร้อน <laughs> มันไม่ได้เค็มแหลมๆอ่ะมันมีกลิ่นแบบหอมๆปลาร้าแบบเบาๆอ่ะ
ใช่ใช่มันหอมมันหอม
เนาะ
หอมเลย
สมาชิกใหม่มาเพิ่มนะฮะนี่ โอ้โห
ลงเครื่องมาจากญี่ปุ่น
นี่ นี่ติดติดอะไรที่หัวเนี่ย
จิ้มจืดอ่ะ
ตันแต่ว่าตันมาช้าไปนิดนึงอ่ะ ของมันค่อนข้างล่อยหล่อแล้วเดี๋ยวลุงสั่งมาให้เพิ่มให้นะ
ไม่เป็นไร
เอาสองจานน้อยๆพอ
กินมาเป็นพิธีวันเกิดเอ๊ะทั้งที
ข้าวยังข้าวยัง
กินบุฟเฟ่ต์มาแล้วค่ะ
พูดเป็นเล่นจริงเหรอ
จริงกินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างมา
จริงเหรออะไรกินไหวป่ะ อากินจานเล็กๆก่อน
อะไร อะ ดูหน้ากับมันรู้เลยอ่ะ
ท้อจังอะ อาตัน ทำไมอ่ะนี่วันเกิดมาเอ๊นะ
ไอ้นึกว่าจานแค่นี้
สั่งให้สองจานไงแบบนี้
ไม่กินหมูใช่ไหม
ไม่กินหมูเหรอ
ไม่กินเลยได้ไหม
เดี๋ยวสั่งเนื้อ
ไม่กินเลยกินกันหมดเลย
ไปแล้วถาด
หมดแล้วถาด
คนอย่างเราไง
จะอ้วกแล้วพี่เอ้ย
โอ้โห ตาล
ซ่อมกับช้อนครับผม
ไหนบอกกินบุฟเฟ่ต์มาแล้วไง
เอาของหวานกับของข้าวเอ้ยของหวานกับของข้าวคนละกระเพาะครับ
อ่ะกินเลยฮะอันนี้สั่งอะไรมา
นี่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าหอมช็อกครับ
อันนี้อร่อยสุด
ไม่เกี่ยวกิน
เดี๋ยวต้องขึ้นเพลงคิมิโนโตะอยู่
君の虜になってしまえばきっと
ต้องแบบครบทุกอย่างคำแรก
เป็น toast แล้วก็มีช็อกโกแลตต่างๆไอศครีมวิปครีมโอ้โห ตันโอ้โห อร่อยป่ะ
อร่อยครับน้ำตาลเลย
หน้าหวานไม่พอกินของหวานเก่งนะ เอ้ของหวานป่ะวันเกิดได้กินของหวานป่ะกินจ้า อ่ะงั้นเอาของหวานมาให้เอ๊แล้วกัน
ที่วันเกิด ที่มาเธอได้หวังตั้งใจ ให้สมดังฝันไป จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คน
ลองเพลงนี้บ้าง
มีได้คือ ทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เอ้าอวยพร
Happy birthday to you
อ่ะอย่าเพิ่งเป่าอย่าเพิ่งเป่า อวยพรหน่อยแม่เอกเอกก่อนเลย
ก็เอาวันเกิดปีนี้ขอให้เมย์สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆ แล้วก็ขอให้เอนะคะ สุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินไว้แต่งสาวนะจ๊ะ
เอาไปต่อผู้ชาย
เหมือนกับพี่ไอซ์ครับ ขอให้แม่กับเอมีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ก็ผมไม่รู้พูดอะไรแล้วอะแต่พี่ไอซ์พูดไปหมดแล้วอะ
โอเคโอเค
สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีงานมีเงินเยอะๆ ไปเที่ยวกันต่อ
เอ้
ก็ขอให้เอนะครับมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำงานเก่งๆครับแล้วขอให้ย่าอายุยืนนานนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เท้าไม่บวม
ขอให้ย่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้เอมีความสุขมากๆค่ะ
เอ้าคนข้างตัวเลย
ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็อยู่กับลูกหลานไปนานๆค่ะ แล้วก็ขอให้พี่เอมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง
จริงก็จ้า
มีมีของขวัญอะไรให้พี่ไว้จ้า
เนี่ยมีแล้วเนี่ยเค้กเค้กเค้กเขามี
เค้กด้วย
เอ๊ะถ่ายพี่ดิ มีความสุขมากๆนะเอ๊
ครับผม
เฮ้ยมันดูแปลกๆ
ครับผม
มีความสุขมากๆนะ แล้วก็ตั้งใจทำงานหาเงินไปเที่ยวกันต่อนะฮะ แล้วก็แม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ
จ้าขอบใจมากขอบใจทุกคนขอบใจทุกคน
อ้าว Happy birthday to you เอาเป่าเลย ให้แม่เป่าด้วยนะ
เป่าเลยเป่าเลย
มีนายยังไม่เป่าเลย เฮ้ยเอ้ยยังไม่อวยพรเลย
อ้าวแล้วคุณอวยพรหน่อย
แล้วคุณ
ขอให้คุณยายรวยๆนะคะ
จะได้อะไรจะได้ซื้ออะไร
จะได้ซื้อของเล่นให้นะคุณด้วย
อ๋อ โอ้ยดูอ่ะโชว์ชุดให้เอด้วย อุ้ยเอ้ย
บอกอาเอกับย่าว่าอะไร ให้อาเอทำไม อ่าโอเคครับ
ให้ย่าสุ ให้ย่าสุขร่างกายแข็งแรง
และให้เออ่ะเออ่ะ
ให้ ร่างกายให้แข็งแรง
ไปแล้วฮะ ไปดีกว่าคลิปนี้จบแล้วฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง icebank Diary นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบายหน่อยฮะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคุณด้วย
ช่องนะคุณด้วย
ช่องช่องนะคุณ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องนะคุณด้วย เอาใหม่อีกทีนึงดังๆ
ฝากติดตามช่องนะคุณครับด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องนะคุณด้วยนะครับ
ใต้โต๊ะเลยขึ้นใต้โต๊ะขึ้นใต้โต๊ะ
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย